วันนี้เรามาดูต้น christmas กันนะคะทุกคนก็คือที่เนี่ยมันมีหลายไซส์มาก เอ่อเอินเอิงเพิ่งรู้จากมหาลัยเมื่อวานว่า เอ่อเอินเอิงต้องกลับไปที่อังกฤษนะคะ เพราะว่ามหาลัยขึ้นอีเมลว่าแบบ expected student to return to the campus in semester two ก็คือเขาบังคับให้เราบินกลับไปตอนภายในวันที่ ยี่สิบเก้า แจน เพราะว่าเราต้องไปกักตัวอีกสิบวันทุกคน คือเอินเอิงก็แบบ well คือเอินเอิงอะไม่อยากไป เพราะว่าตอนนี้ที่อังกฤษเองอะมันก็ สถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้นอะนึกออกไหม คือมันก็แย่เว้ย แต่ว่า มหาลัยเขาบังคับอะรอบนี้คือเหมือนบังคับจริงๆ คือเขาไม่ได้ให้ choice ว่าแบบ เออคุณสามารถกลับได้หรือคุณสามารถกลับไม่ได้อะไรเงี้ย แต่คือเขาบอกเลยว่าแบบ expected to return แล้วก็ถ้าไม่กลับก็คือโดนสองอย่างคือ leave of absence กับ withdraw ไปเลย ก็มีแค่สอง choice ซึ่งอันนั้นก็ไม่ได้คิดว่าสอง choice นี้มันเป็นสอง choice ที่ดี เลย ก็คือเหมือนโดนบังคับไกลๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกตอนนี้คือรู้สึกไม่แฮปปี้ แต่ว่าถามว่าต้องกลับไหม ก็คือต้องกลับ เออนึงก็เพิ่งทำเรื่องขอวีซ่าไปเมื่อวานตอนกลางวัน อืม แต่ว่าตอนนี้คือแบบ เซ็งแล้วก็โกรธนิดนึง เพราะว่า คือไม่ได้ตั้งใจว่าตัวเองจะต้องบินกลับไปเลยตอน semester สองอะไรเงี้ย คือนึงแบบ ไม่พร้อมจริงๆ เพราะว่าคิดว่าทั้งปีอะไรเงี้ย เทอมเนี้ยแบบทั้งปีปีหนึ่งอะเออนึงจะแบบเรียนที่สวีเดนใช่ปะ แต่ว่าแบบสุดท้ายก็คือเขาบังคับกลับตอน semester สองอะไรเงี้ย คือแบบ ฮัลโหล คือคิดอะไรอยู่ สถานการณ์อยู่ก็ไม่ได้ดีไปกว่าแบบประเทศอื่นเลยอะไรเงี้ย แบบทำไมถึงคิดว่าการเรียกนักเรียนกลับไปเป็นทางเลือกที่ดีอะไรเงี้ย คือนึงไม่เข้าใจเลยอะอืม
분해할 수밖에 없습니다. 할 수밖에 늘 외로웠습니다.
อุณหภูมิลบสองพร้อมแดดมันเป็นอะไรที่ดีงามจริงๆนะทุกคน คือ เออแดด ของแร ข้าวผัดที่ไม่มีข้าวทุกคน คือใส่ทุกอย่างเหมือนทำข้าวผัด แต่ว่ามันแค่ไม่มีข้าว คือทุกคนใส่เครื่องทุกอย่างเหมือนทำข้าวผัด แต่ว่าไม่ใส่ข้าวลงไปแค่นั้นเอง มันก็กินได้นะ สวัสดีค่ะทุกคนก็เนยเองนะ ก็ <laughs> ทำไมถึงมาทักทายกันท้ายคลิป ก็เอ่อก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้าไปเลย เพราะว่าหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ออกไปหรือว่าลง YouTube ไปก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปลายธันวาแล้วนะคะ ก็น่าจะใกล้ๆ น่าจะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ธันวาอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะใกล้ปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year นะคะทุกคน ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่แบบราบรื่นขึ้น แล้วก็เป็นปีที่แบบมีอุปสรรคน้อยลง ขอให้ใครที่สุขภาพแข็งแรง ก็อยากจะให้สุขภาพแข็งแรงต่อไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่เจ็บไม่ป่วยละกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็สาหัสพอสมควร ไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่เนยเชื่อว่าทั่วโลกก็กำลัง ประสบปัญหาเดียวกันเนาะ ก็คือเจ้าโควิดนั่นเอง ก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะทุกคน เพราะว่ามันก็น่าจะเป็นวิธีหนึ่งในวิธีที่ทำให้เราสามารถแบบมีสุขภาพที่แข็งแรงไปได้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็เอออย่าลืมใส่มาสนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะทุกคน อืม แล้วก็อืม นั่นแหละ เออ นึงคิดว่าแค่นี้แหละสำหรับปีใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้สิ่งที่แบบน่าจะเป็นกังวลมากที่สุดสำหรับแบบมนุษย์โลกเราในตอนนี้นะ เออ นึงคิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์การระบาดนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มันผ่านพ้นไปเร็วๆ เพื่อที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติแบบ normal นะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเนาะ อืม ค่ะ แล้วก็นึงก็อยากอัปเดตเรื่องมหาลัยด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะว่าเออนึงเพิ่งรู้ว่ามหาลัยของเอินเอิงเรียกนักเรียนกลับนะคะ ไปอังกฤษเนาะ ซึ่งอย่างที่เอินเอิงก็ใส่คำอธิบายไปในคลิปตอนต้นว่าเออเนี่ยตอนที่มหาลัยประกาศออกมา มันคือช่วงที่แบบ เอ่อประเทศสวีเดนนะคะ ยังไม่มีการแบนผู้คนที่เดินทางเข้ามาจากอังกฤษ แต่ว่าตอนนี้ government เขาออกมาเป็นแบบ official แล้วว่าเขาอ่ะจะไม่ให้คนที่เดินทางมาจากอังกฤษเข้าประเทศทุกคน เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้สวีเดนตัวเลขผู้ติดเชื้อขึ้นสูงแบบ สามแสนกว่าจะสี่แสนแล้วทุกคนเมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากรมันค่อนข้างมันมันเยอะมากนะ คือหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยสี่แสนเองหรออะไรเงี้ยแต่คือแบบถ้าเทียบกับจำนวนประชากรคือมันมันเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วเออนึงก็เริ่มเห็นคนใส่หน้ากากแล้วก็รู้สึกดีใจขึ้นมานิดนึงว่าแบบเออเขาเริ่มให้ความสำคัญแต่ในใจก็รู้สึกว่าเออมันค่อนข้างช้าไปอะไรเงี้ยอ่ะกลับมาที่เรื่องมหาลัยก่อน ก็ ทีเนี้ยมหาลัยเออนึงอะเออนึงก็ต้องส่งอีเมลไปบอกเขาใช่ไหมว่าเออเนี่ยแบบ สวีเดนมันเริ่มแบนคนที่เดินทางมาจากอังกฤษแล้วนะ แล้วก็ตอนเนี้ยฉันคิดว่า there is a possibility ก็คือมันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะไม่มี flight ก็คือ flight จากสวีเดนอะบินไปอังกฤษ ซึ่งความจริงคือมันยังมีอยู่ทุกคน มันยังมีอยู่ แต่ว่าคือเนยเขียนไปว่าแบบเออมันจะมีแบบความน่าจะเป็นที่ว่ามันจะไม่มี flight บินไป แล้วมันก็บอกว่าหรือต่อให้มีอ่ะเออเนยก็ไปไม่ทัน เพราะว่าหนึ่งเออเนยกำลังขอวีซ่าอยู่ซึ่งน่าจะใช้เวลาอย่างต่ำสองเดือน ซึ่งความจริงอ่ะเอาจริงวีซ่ามันก็ใช้เวลาแค่แบบเดือนเดียวอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกไหมแต่คืออันนี้เขียนเวอร์ไปก่อนว่าแบบเออมันอาจจะใช้เวลาสองเดือนแล้วจนถึงจนถึงตอนนั้นมันอาจจะไม่มีเครื่องบินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนก็มันเป็นเหมือนแบบ ก็คือให้มหาลัยเขาไปพิจารณาว่าเคสของเราคือเคสที่ยังจะต้องบินไปเรียนอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะพิจารณาแบบ case by case เลยทุกคนนึกออกไหมว่านักศึกษามีประมาณแบบหมื่นกว่าคนน่ะแล้วคือแบบ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องส่งฟอร์มไปแบบนั้น แต่คือคนที่คิดว่า ฉันเข้าข่ายหนึ่ง travel restrictions กับ สอง คือป่วยเป็นโรคร้ายแรง เช่นแบบป่วยเป็นหัวแบบโรคหัวใจมะเร็งให้คีโมอยู่ หรือว่าแบบเป็น กลุ่มเสี่ยง เช่นการรับประทานยาที่มันกดภูมิคุ้มกันอยู่ หรือว่าผู้หญิงนักศึกษาผู้หญิงที่ท้องอะไรเงี้ยก็คือกลับไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ปะก็คือมันมี possibility ของมันอยู่อะไรเงี้ย แต่คือถ้าคุณไม่ได้เข้าข่ายตรงเนี้ย ก็คือ ส่งฟอร์มไม่ต้องส่งฟอร์มไปเพราะมหาลัยจะไม่พิจารณาอยู่ดี แต่ของเอิงอย่างเงี้ยคือมันก้ำกึ่ง travel restriction กับไม่ก้ำกึ่ง travel restriction เลยคือ travel restriction ในความหมายของมหาลัยเขาคือเหมือนแบบคุณแบนอะคือแบนคือแบบแบนเหมือนแบบแบนยังไงเดียวคือแบนเหมือนแบบว่าประเทศคุณไม่ให้คุณออกนอกประเทศเลย เช่นสวีเดนบอกว่าแกห้ามออกนอกประเทศแกห้ามไปประเทศอื่นเลยอย่างเงี้ยคือเขาถึงจะเรียกเป็น travel restriction แต่เคสของอันนึงอะคือมันแบบมันยังมีเครื่องไปอยู่ทุกคนนึกออกไหมคือนึงก็ต้องแบบจ้อจี้ว่าแบบเอ้ยมันอาจจะมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะไม่มีอะไรเงี้ย คือเหมือนพยายามจะแบบ คือพยายามจะถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆก็สถานการณ์ที่อังกฤษมันไม่ได้ดีทุกคนนึกออกไหมคืออย่างที่บอกไปอังกฤษเมืองที่อันอยู่ตอนนี้ก็คือ tier สาม tier สามก็คือแบบ tier สามคือ tier สามก็คือมันเหมือนแบบเป็นล็อกดาวน์ไกลๆแล้วว่าทุกคนก็เออนึงก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะแบบเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยโอเคปะก็ก็มีความกังวลแล้วก็ที่บ้านก็ไม่ได้อยากให้ไปอะไรเงี้ยเออนึงก็เลยแบบเออทำไงดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยตัดสินใจว่าเออเราพยายามจะส่ง exemption form ไปหามหาลัยว่าเออช่วยพิจารณาเคสฉันนิดนึงว่าแบบเออมันอาจจะไปไม่ได้นะอะไรเงี้ยช่วยช่วยดูนิดนึงแล้วก็รอ response กลับมานะคะอืม